สวัสดีครับเพื่อนๆแฟน จี เอฟ เอ็น และเพื่อนๆแฟนเคโรโรกระบวนการอ๊บป่วนโลกทุกคนด้วยนะครับผม <laughs> ก็หลังจากที่ก็อย่างที่บอกว่าหายไปนานก็หนึ่งเลยนะครับผมก็ติดเกม <laughs> กูติดเกมเจ็ดบาปอยู่ทุกคนตอนนี้เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับผม <laughs> แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือผมทำงานนั่นเองก็เลยไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปเท่าไหร่นะครับผมในวันนี้ก็เริ่มมีพอมีเวลาก็มาถ่ายคลิปรีวิวของให้ทุกคนดูเลยนะครับผมก็ช่วงนี้รู้สึกจะมีโควิด สิบเก้า เนาะก็ยังไงทุกคนก็ระมัดระวังตัวด้วยนะครับไปไหนมาไหนก็ใส่แมสแล้วก็ล้างมืออย่าพืทุยอย่าลืมพกเจลล้างมือไปไหนมาไหนด้วยแล้วกันนะครับผมเนาะจับนู่นจับนี่ก็อย่าลืมล้างมือให้สะอาดนะครับผมโอเค แกะโชว์หมุนอุ้ยปุ้ยของเราใน อี พี นี้จะมาทำการแกะเคโรโรคอมมานโด หนึ่งต่อหนึ่ง สเกล mission หนึ่งนั่นเองครับทุกคน <laughs> เจ็บคอ <laughs> โอเคทุกคนมานะครับผมเคโรโรชุดนี้นะจะเป็นอ่าเคโรโรชุดคอมมานโดซึ่งมันจะเป็นแนวแบบหุ่นยนต์หน่อยไว้ทุกคนมันจะเป็นแนวแบบหุ่นยนต์ตัวเล็กๆซึ่งสเกลหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยคือมันมันมันเล็กคือมันมันมีแค่ ตัวนี้อ่ะผมจำไม่ได้ว่าในอนิเมะอ่ะมันมีไหมนะแต่ผมดูมาผมคิดไม่ออกว่าแต่มีมันมีเคโรโรตัวเล็กๆอ่ะแต่จำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรอ่ะมินิเคโรโรอ่ะ <laughs> จำไม่ได้จริงๆทุกคนแต่ว่าคือ ไอ้เคโรโรตัวนี้น่าจะทำออกมาให้มันดูเป็นรูปแบบของหุ่นยนต์มากกว่าทุกคนหน้าเขาน่าจะคิดขึ้นมาเองนะครับผมอันนี้เนาะสเกลพวกนี้เนาะเพราะเป็นสเกลหนึ่งต่อหนึ่งแน่นอนว่าเคโรโรมันตัวใหญ่มากอะแต่ว่าอันนี้เป็นแบบหุ่นยนต์นะสเกลหนึ่งต่อหนึ่งก็คงจะแบบเป็นหุ่นยนต์ตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะครับผมอ่ะดูจากข้างนอกแล้วก็ดูน่ารักดีนะครับก็จะมีเคโรโรเนาะกิโอโร คุรุรุแล้วก็นาซึมินะครับผมอีกฝั่งหนึ่งก็อ๋อเหมือนกันแต่ว่าเป็นเคโรโรอีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็เป็นกิโอโรอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมแล้วก็ เป็นคุรุรุอีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็อันนี้เป็นนาซึมิอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองนะครับผมมันจะมีทั้งหมดสองรูปแบบเนาะอันนี้น่าจะเป็นรูปแบบธรรมดานะครับอันนี้น่าจะเป็นรูปแบบอัปเกรดขึ้นมานะทุกคนเนาะผมอ่านไม่ออกก็อ่านว่าอะไรวะทุกคน ใครอ่านได้ช่วยอ่านให้ผมทีนะครับผมก็เคโรโรป่วนโลกเนี่ยขบวนการโอป่วนโลกนี่คือดูมาตั้งแต่เด็กอะทุกคนคือแบบโคตรคิดถึงมันเลยพอเห็น fig ดูแล้วก็อยาก อยากเก็บมานะครับอ๋อผมบอกก่อนว่าชุดเนี้ยคือถ้าขายในตลาดประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ไว้ทุกคนแต่ว่า ผมซื้อมาในตอนลดราคาผมจะบอกราคาว่าชุดละห้าร้อยอย่าไปบอกใครนะทุกคน <laughs> โอเคนะครับชุดนี้ก็มีทั้งหมดแปดตัวอย่างที่บอกไปนะครับผมเขาก็อันนี้คือแบบเขาลดราคาไงเขาก็เลยแบบโอ้โหแบบติดให้กูหมดเลยเขาบอกหมดเลยว่า <laughs> อันนี้เป็นอันตัว บี สาม บี สี่ อะไร เอ สาม เอ สี่ อะไรสักอย่างนึงอะซึ่งผมเช็คมาแล้วนะครับมันมันตรงกันหมดนั่นเองนะทุกคนก็เรามาดูตัวกล่องกันแล้วนะเราก็มาดูข้างในกันดีกว่านะครับผมเอาเป็นว่าถ้าแกะทีละอันแม่งใช้เวลานานในการตัดคลิปมากเพราะฉะนั้นผมจะแกะรวดเดียวแล้วให้ทุกคนดูทีเดียวไปเลยแล้วกันเนาะโอเคนะเพราะว่ากล่องกูคงไม่ต้องเรียงให้ดูทุกอันนะเนาะทุกคนเนาะ โอเคมาแกะเลยดีกว่า หรือว่าจะแกะให้ดูทุกคนทีละอันมันตื่นเต้นกว่าว่าแต่มันมีเขียนอยู่แล้วทุกคนมันจะตื่นเต้นยังไงวะแต่คือไอ บี สี่ นี่มันอยู่ตรงไหนวะ <laughs> ไอ บี สี่ มันคือตัวอะไรวะโอเคไม่เป็นไร ไอ บี นี่น่าจะเป็นฝั่งนี้ฝั่งนี้น่าจะเป็น A เนาะเอาลองแกะดูแล้วกันครับผมโอเคมามาดูตัวขนาดตัวมันดีกว่าว่าตัวมันขนาดไหนนะทุกคนนะเพราะผมก็ยังไม่ดูไซส์มันเหมือนกันว่าขนาดโอ้ อ๋อก็คือไซส์น่ารักน่ารักทุกคนไม่ได้ใหญ่นะครับผมนี่นัตสึมินะครับผม มีชุดเกราะแม่งเหมือนกันดั้มมากนะนัตสึมิตัวเนี้ยจริง <laughs> ผมชอบนัตสึมิเวลาแม่งสวมชุดเกราะแม่งเท่แม่งเหมือนกันดั้มอ่ะไอ้ดูเขามีห่อมานะให้รายละเอียดนะทุกคนนะเอ้ยให้รายละเอียดอยู่ ทุกคนตัวพวกนี้มันไม่มีฐานหรอวะผมมาผมหาฐานไม่เจอ หรือมันไม่มีฐานตั้งแต่แรกอยู่แล้วหรือว่า ยังไงวะทุกคนผมไม่เข้าใจมันมันไม่มีฐานใช่ไหม ตัวพวกนี้มันจะไม่มีฐานใช่ปะ แต่มันไม่มีมันไม่มีบอกให้เราต่อยังไงเลยทุกคนเข้าใจปะมันไม่มีบอกอะให้เราต่อยังไงอะ เอ้ยแล้วอันนี้มันคือชุดอะไรอะทุกคน หรือว่ามันมีแถมมาให้อีกอีกแบบว่าซื้อครบชุดแล้วมันแถมตัวพิเศษมาให้ตัวหนึ่ง เฮ้ยอาจจะเป็นไปได้นะเดี๋ยวเก็บชิ้นส่วนนี้ไว้ก่อนนะทุกคนเพราะว่าผมไม่เคยแกะจริงๆไว้ทุกคนอันเนี้ย ผมก็ไม่รู้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อผมไอเวนผม <laughs> ก็ว่านัตสึมิทำไมหัวมันล้นๆแปลกๆอ๋อมันคือผมนัตสึมิทุกคนผมขอโทษ <laughs> ขอโทษผมไม่ได้รีวิวของนานแล้ว <laughs> จำรายละเอียดอะไรพวกนี้ไม่ได้เลยมันต้องใส่ยังไง อ๋อนี่ไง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 ใช่ไหมเออแล้วเขาก็ไม่บอกนะซ้ายขวาอันไหนนะ <laughs> ให้กูเดาเองนะทุกคนโอเคมา แล้วก็ไอ้ตรงนี้มันอยู่ตรงไหนอะทุกคนมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงข้างหลังเนาะเป็นเป็นปีกของนัตสึมินะครับผม โหทุกคนแม่งยัดยากมากอะตรงเนี้ยคือแบบมันมันเก่ามากอะนะทุกคนมันก็เลยยัดยากนะครับผมผมก็เลยต้องถอดหัวนัตสึมิออกมา <laughs> ถอดหัวออกมาแล้วดูน่ากลัวไงไม่รู้เฮ้ยแต่ว่าน่ารักนะนัตสึมิตัวนี้ดูน่ารักนะครับให้ดู detail นัตสึมินะอ่าตาสีเขียวสวยเลยนะ อ่าเป็นเหมือนไอพ่นของพวกกันดงกันดั้มอะไรประมาณนี้นะอ่าข้างหลังก็จะมีปีกของนัตสึมินะครับผมคือในอนิเมะปีกจะใหญ่หน่อยนะแต่อันนี้เขาทำมาเป็นหุ่นยนต์น่ารักน่ารักนะ เออชุดต่อสู้นะเกงในสีขาว <laughs> น่ารักเชียวเออแล้วตรงนี้ก็จะเป็นโล่ของนัตสึมินะครับผมที่จริงมันควรมี lightsaber นัตสึมิด้วยนะเออ จำไม่ผิดมันมี lightsaber ของนัตสึมิด้วยนี่หว่า ใช่ไหมนี่อ่า โล่นัตสึมินะครับเห็นปะละเอียดสวยมากเลยนะเจ็ดสองสามนะครับเป็นเลขรหัสของนัตสึมินั่นเองนะครับผมโอเค เออแล้วขาเขาก็ขยับได้นะขาขยับได้หัวขยับได้แขนก็ขยับได้ปะวะ แขนรู้สึกจะหนืดๆหน่อยอ๋อแขนขยับได้ไว้ทุกคนแขนขยับได้แต่มันรู้สึกหนืดๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันมันก็มันก็เก่าแล้วล่ะนี่ แต่ผมรู้สึกว่าของเล่นมันน่าจะต่อกันไปมาได้เว้ยทุกคนเออ นะของนาซึมินี่น่าจะต่อกันไปมาได้โอ้มันมันมันต้องใช้ความไอ้นี่นิดนึงทุกคนเพราะมันเก่าไงมันก็เลยแบบ มันก็เลยติดนิดๆนะครับผมเอ้ยเป็นของค่ายอะไรนะ อ๋อของค่าย Mega House ทุกคนของค่าย Mega House เห็นปะเออนะครับผมอยากดูปีว่ามันปีของปีที่เท่าไหร่อะทุกคนแป๊บนึงนะ ทุกคนครับ นี่ปีสองพัน ยี่สิบนะครับผม สิบสี่ปีแห่งความหลัง <laughs> ทุกคน สิบสี่ปีของเล่นนี่แม่งโคตรแรงสัตว์ สิบสี่ปีอะทุกคนคือโอ้กูไม่คิดว่ากูจะได้ของเล่นสิบสี่ปีมาไว้ในครอบครองทุกคนคือแม่งหายากมากอะจริงๆผมพยายามหาชุดนี้มาหลายครั้งนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าผมเคยเห็นในเน็ตแต่ว่าเห็นผ่านๆเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าเคโรโรชุดนี้มันน่ารักมากเว้ยมันมีแบบทุกเป็นตัวใหญ่ๆอะของ คูรูรุอะผมได้มาตัวหนึ่งแล้วผมก็ลองหาดูแล้วมันมีตัวเล็กๆแบบเนี้ยซึ่งผมพยายามหานานมากตอนนี้ในที่สุดก็ได้มานะครับผมดู เฮ้ยน่ารักนะซึมิตัวนี้น่ารักมากนะครับผมมาต่อไปเลยแล้วกันมากล่องต่อไปนะครับเป็น A เนาะรูปแบบ A ใช่ป่ะ รูปแบบ A ก็จะเป็น เอ หนึ่ง ก็น่าจะเป็น เคโรโลมั้ง เอ้ย ไอรูปแบบ B รูปแบบ บี หนึ่ง นะครับกูมองยังไงเป็นดีวะ <laughs> รูปแบบ บี หนึ่ง ก็จะเป็นเคโรโลตัวนี้นะครับผมดูเลยปุ๊บอ่าใช่จริงด้วยทุกคนใช่ใช่เป็นรูปแบบเคโรโลตัว นี้ใช่ครับตัวนี้เนี่ย <laughs> ถูกแล้วเนาะเอ้ยเหมือนมีป้อมปืนตรงผมด้วยเอ้ยทุกคนน่ารักกันแก่เลยเอ้ยน่ารักว่ะ ทุกคนตัวนี้มันมันเหมือน เหมือนอีวาเกเลียนวะ <laughs> ทุกคน ดูลายหัวดิ อีวาเกเลียนวะ <laughs> ไม่น่าใช่หรอกเพราะส่วนใหญ่อะเกโรโลมันมันจะโคกับกันดั้มมากกว่านะแต่มันคงไม่น่าเป็นอีวาเกเลียน น่าจะเป็นตัวอะไรสักตัวหนึ่งใครที่รู้เรื่องกันดั้มเยอะๆนี่ลองบอกผมได้นะเพราะผม แบบว่ามันกันดั้มมันเยอะจริงๆมันหลายภาคจริงว่ะ เอ้ยอย่าเพิ่งใส่ดิต้องให้ทุกคนดูหัวก่อนก่อนนะครับผมหัวจะเป็นอย่างนี้ ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะครับผมแล้วให้เราต่อเข้าไปเนาะเออเนาะสวยโยสวยโอ้ เหมือนหัวฮอลโลเหมือนกันนะเออเหมือนพวกฮอลโลอะครับอืม นะโอ้แขนขยับได้อยู่ทุกคนมีตาดาวนะครับสวยๆเลยนะรายละเอียดดีมากอะทุกคนคือมันมีแค่ตรงล้าวๆพวกนี้มันก็ดูเป็นหุ่นยนต์ดีอะทุกคนคือแบบ รายละเอียดดีนะลงสีไม่ตกเลยนะทุกคนที่ดูมาเนี่ยลงสีไม่ตกเลยลงสีดีมากดีมากถึงดีที่สุดเลย ของเล่นสมัยเก่านี่แม่งดีเหมือนกันนะเออนะสวยสวยสวยทุกคนสวยมากนะครับผมเดี๋ยวต่อนึงนะ นี่ทุกคนพอต่อเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมมันมีป้อมปืนอยู่ข้างล่างเหมือนทุยมีป้อมปืนอยู่ตรงหูนะครับผมดูเขาเขานะโคตรเท่นะข้างในก็มีดาวนะทุกคนเนี่ยนี่เลื่อนมันจะมีดาวนิดๆเห็นไหมเมื่อกี้ให้ทุกคนดูไปแล้วเนาะ <laughs> นะครับผมโอ้โหสวยนะทุกคนแล้วก็อันนี้จะเป็น backpack นะครับผม เป็นตัวอะไรวะเหมือนกันดั้มที่อยู่ข้างหลังกันดั้มมาตัวบูทบูทอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะตัวคนตัวบูทเหรอ <laughs> บูทเหรอเออแหละตัวบูทอยู่ข้างหลังนะครับผมนี่ไงเออเออนะครับผมไว้ปล่อยไอพ่นอ่ะเออใช่ป่ะนั่นแหละ สวยๆนะทุกคนแต่นี้รู้สึกว่าของมันต้องรู้สึกว่าแน่นอนแล้วล่ะผมว่าอาวุธอ่ะมันต้องเล่นด้วยกันไว้ทุกคนอาวุธมันต้องเล่นด้วยกันนะครับผมว่ามันต่อกันได้เนี่ยนะจะลองต่อให้ทุกคนดูถ้าแกะครบทุกตัวแล้วเนาะเออเคโรโรผ่านไปนะครับสวยอะเคโรโรสวยนะเออนาซึมิก็สวยอะทุกคนคือของเล่นสมัยก่อนผมรู้สึกว่าแม่งแบบ มันมันมันเขาทำดีมากเลยนะของเล่นสมัยก่อนเขาทำดีมากเลยนะ ตัวนี้มันแกะด้านไหน ตัวตัวตัวนี้เขาไม่แกะเขารู้ได้ไงว่าข้างในคืออะไรวะทุกคนของเคโรโรอ่ะเขาแกะเว้ยมันเลยรู้ว่าตัวอะไรแต่ข้างตัวนี้เขาไม่แกะเว้ยเขารู้ได้ไงว่าข้างในเป็นตัวอะไร <laughs> ผมอยากรู้เหมือนกันว่าเขารู้ได้ไงวะ เอ้ย บี สาม ก็ต้องเป็นตัวนี้ก็ต้องเป็นคุรุรุนะครับผม คุรุรุเนี่ยผมแม่งชอบจะพูดผิดตลอดอ่ะ <laughs> จะพูดเป็นโดโลโลตลอดอ่ะเพราะว่ามันเคโรโลโดโลโลกิโรโลอะไรพวกนี้ใช่ไหมล่ะเออทามามะกับ ไอตัว คุรุรุเนี่ยผมจะนึกชื่อไม่ค่อยออกเท่าไหร่วะ <laughs> โอ้ตัวมันโลโลโลหมดอ่ะแล้วตัวนี้พวกนี้มันออกมาเป็นคนละตัวก็แต่ว่าเออ มาทุกคน นะครับผมมาดูอันนี้กันก่อนนะครับผมอันนี้มันเป็นของคุรุรุนะครับที่เสียบอยู่บนหัวคุรุรุเนาะจะเป็นอย่างนี้นะครับผมนี่เป็นอย่างนี้คือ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 คุรุรุนะคือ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 เสียงหัวเราะมันกวนตีนมาก เฮ้ยโล่มันสวยมากเลยทุกคนมันไม่ใช่โล่ดิมันเป็นหมวกเออเป็นหมวกนะครับผมเหมือนหมวกพวกหมวกนินจาอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าอันนี้มันทำเป็นแบบเหมือน มันเหมือนพวกยาน Star Wars ไงไม่รู้ <laughs> มันเหมือนยาน Star Wars ว่ายานกันดั้มมีแบบเนี้ยวะ <laughs> เหมือนพวกยาน Star Wars นะครับดูดิรายละเอียดดีมากนะทุกคนลงสีไม่มีตกเลยนะทุกคนดูดิ เห็นปะลงสีไม่มีตกแล้วก็มีตาคุรุรุอยู่ตรงนี้นะครับผม มีตาคุรุรุอยู่ตรงนี้นะครับผมโอเคมา มาดูตัวคุรุรุนะครับผมตัวคุรุรุ อ่านะครับผมต้องค่อยๆขยับนะทุกคนเพราะว่ามันเหนียวขนาดนี้มันเราต้องค่อยๆขยับอย่าขยับป๊อกนะหักนะผมบอกก่อนนะน้องๆที่เล่นพวกนี้นะถ้ามันเป็นของเก่าๆอ่ะค่อยๆงัดมันนะครับผมค่อยๆงัดนะถ้างัดไม่ได้อย่าพยายามงัดมันเพราะมันจะหัก พอมันหักแล้วเนี่ยมึงไม่สนุกแหละ <laughs> นะครับผมมาดูตัวรายละเอียดของคุรุรุนะครับผมนี่ก็จะมีตาคุรุรุอยู่ตรงนี้นะครับผมแว่นสวย ฟันก็ฮาดีนะครับผมเออเจ้าแห่งแกงกะหรี่นะครับผมอ่าสวยนะเออหัวพวกนี้มันจะเหมือนแบบ หัวพวกพวกฮอลโลเห็นปะเออนะตัวอย่างนั้นนะครับเขาเรียกฮัลโลฮัลโลหรือฮอลโลวะ ฮอลโลที่มันอยู่ในบีดนะ <laughs> ต้องบอกฮอลโล นี่แล้วตรงนี้ก็เป็นหูฟังของคุรุรุนะครับผมนี่มันต้องมีหูฟังคุรุรุอ่ะมันต้องมีตลอดนะครับผม เดี๋ยวนะ ตรงนี้เหมือนมีน็อตด้วยทุกคนดูดิเห็นปะ ทุกคนตรงนี้มันเหมือนมีน็อตด้วยเห็นไหม หรือว่าเขาเขาทำโดนมันเขาน่าจะจงใจนะมันเหมือนมีน็อตอะทุกคนนะ เฮ้ยทำดีนะรายละเอียดดีมากเลยนะผมว่านะ ผมชอบอะผมชอบมากงานเคโรโรนี่คืองานที่รายละเอียดดีมากงานหนึ่งเลยนะทุกคนนะ อ่าตัวนี้เป็นเจ็ตเขาเรียกเจ็ตจ้าเออเจ็ตเจ็ตเจ็ตจ้าเจ็ต เจ็ตเค นี่เป็นไงมันปีกอันนี้เป็นปีกออกมานะปีกแล้วก็มีไอพ่นนะครับผมโอ้ สวยทุกคนมันสวยมากนะมันสวยจริงๆมันสวยจริงๆนะครับผมอืมสวยมากสวยสวย ตัวนี้มีสมดุลไหมมีมีอ๋อได้อยู่ได้อยู่นึกว่านึกว่าคุรุรุจะไม่มีสมดุลไว้ทุกคนได้อยู่นะ มาต่อมาเป็นกล่องอ่า เข้าสู่ A แล้วครับผมเป็น สาม เอ นั่นเองนะครับผมฐาน สาม เอ ไม่ใช่แน่ เล่นอะไรของกูวะ <laughs> มาทุกคนมาแกะสามกันอ่าต่อมาก็อ๋อคุรุรุเหมือนกันครับแต่เป็นคุรุรุในอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะครับผมรู้สึกของแต่งคุรุรุตัวนี้จะมีเยอะพอสมควรเลยนะ รู้สึกว่าขาจะต่างกันนิดหน่อยนะทุกคนขาคุรุรุตัวเก่าจะเป็นแบบนี้เอ้ยไม่ใช่ขาคุรุรุตัวอัปเกรดจะเป็นอย่างนี้ขาคุรุรุตัวเก่าจะเป็นแบบขาธรรมดานะครับผม ซึ่ง มันก็ดูโอเคนะลองตัดเลยดีกว่าทุกคนผมอยากดูข้างในแล้วมันมีของเล่นอะไรให้เกียรติบ้าง ตัวนี้จับเทียบตรงไหนวะอ๋อตรงนี้เป็นโทรศัพท์เหรอ โทรศัพท์น่าจะจับได้ป่ะทุกคนจับอย่างนี้ป่ะ เอออย่างนี้ป่ะ ดูดิดูดิดูดิ อ๋อนี่ไงโทรศัพท์ถูกแล้วนะครับทุกคนนี่โทรศัพท์ของคุรุรุนะครับผม ให้ดูรายละเอียดโทรศัพท์อ่าสวยนะ ในสมัยก่อนนะเว้ยของสิบสี่ปีก่อนนะเว้ยทำสวยกว่าในสมัยนี้อีกอะจริงๆของเล่นเขาให้ detail อะไรดีมากเลยเขาให้รายละเอียดดีมากทุกคนจริง โอ้ยเกือบโอ้ย นะครับผมบนหัวก็เหมือนกันบนหัวเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนคุรุรุตัวเมื่อกี้เนาะเหมือนกันเลยนะครับผม มาต่อมามาเสียบหูคุรุรุก่อนดีกว่าเนาะ อันนี้ไม่มีอยู่ทุกคนรู้สึกว่าอันนี้จะสีตกนิดนะครับผมสีตกนิดๆเนาะหลังจากชมเวลาเราชมทีไรนะเว้ยมันจะมีแบบกวนส้นตีน <laughs> จะมีแบบยังไงดีอะแบบว่ามันจะต้องมีพลาดเล็กๆน้อยๆแบบเหมือนให้เราอารมณ์เสียเล่นทุกคนก็จะความรู้สึกอะ <laughs> เออสวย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 นะครับอันนี้แค่เปลี่ยนแค่ขาเองเนาะมันทุกคนก็ดูแค่ขาไปนะครับผมนี่เห็นไหม โอเคต่อมาก็เป็นเหมือนกับแขนเปลี่ยนเนาะมันจะเป็นแบบเหมือนแขนที่แบบ ยังไงดีอะ ทำอย่างนี้เนาะกับแขนที่มันเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวลองเปลี่ยนให้ดูดิอ่าดึงได้นะทุกคนดึงเบาๆนะครับเมื่อกี้กูดึงแรงไปเสียวหักเลยนี่ไงเห็นนะ คุณรู้ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า มีตะขอด้วยนะเออไอตัวนั้นมันชื่ออะไรวะตัวที่เป็นงูอะ ที่มันเป็นพวกคู่ปรับกับพวกไอเคโรโรอะชื่ออะไรที่เป็นที่เป็นงูอะชื่อจำชื่อไม่ได้หรอมันนานมากเลยทุกคนใครจำชื่อได้บอกชื่อหน่อยนะครับผมนี่เป็นไงคุณรู้ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม อ๋อรู้สึกว่าอันแรกเนี่ยเน้นของเปลี่ยนไว้ทุกคนเออส่วนอันที่สองเนี่ยเป็นแบบของฟูลแล้วแล้วก็เอาของอันแรกมาเล่นได้ด้วยนะครับผมเออแจ๋วนะแจ๋วนะผมชอบมากเลยทุกคนมันมันมันแบบมันมันแบบมันน่ารักกันแล้วมันมีกิมมิคทุกคนก็จะว่าเออ โอเคทุกคนเมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุกับโทรศัพท์ผมนิดหน่อยนะครับ เพราะ memory มันเต็มไว้ทุกคน ผมก็เลยทำการแกะไปแล้วด้วย แล้วก็นะ มันแกะไปแล้วก็ขี้เกียจเอามานั่งใส่กล่องใหม่คงไม่ทำแบบนั้นนะทุกคน ผมก็เลยโอเคครับ แกะแล้วไหนๆแกะแล้วก็แกะเลยแล้วกัน และทั้งหมด สี่ ตัวที่ผมแกะไปนะครับ เดี๋ยวจะมาไล่ให้ดูรายละเอียดทีละตัวเลยแล้วกันเนาะ ตัวแรกเป็นเคโรโรครับ เคโรโรตัวนี้นะครับผมนี่มีตาดาวเหมือนกับตัวนี้เลย มีตาดาวเหมือนกันเลยนะครับผมแค่ตรงหูเคโรโรตัวนี้จะไม่มีตัวป้อมปืนเนาะเห็นไหมเออสวยๆนะครับผม เหมือนกันเลยนะ เหมือนกันเลยนะครับ แค่รองเท้าเออรองเท้าของเคโรโรตัวนี้ก็จะเป็นหุ่นยนต์หน่อยเนาะส่วนเคโรโรตัวนี้ก็จะเป็นรองเท้าธรรมดานะครับผมแล้วก็เคโรโรตัวนี้จะมีขวานหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็จะมีธงพวกแก๊งแก๊งทุยพวกแก๊งเคโรโรนะครับผมแล้วก็จะมีนี่นะครับผมเคโรบอลนั่นเองทุกคนอ่าใครที่ดูมาเคโรบอลนี่คือแบบสุดยอดอาวุธทำลายล้าง <laughs> โมชิบหายสุดยอดตลอดนะครับผมเอออาวุธนี้นะต่อมาเป็นกีกีทุยกิโลโลครับกิโลโลชุดนี้จะเป็นชุดแบบนะออกศึกหน่อยนะครับผมตาแดงๆนะครับผมแล้วก็จะมีป้อมปืนอยู่บนหัวเพียบเลยนะครับผมแล้วก็มีปืนใหญ่นะครับผมซึ่งปืนใหญ่เป็นของตัวอะไรวะลืมชื่อว่ะไอ้ที่มันเป็นตาเดียวมีแบบตัวสีม่วงๆตัดดำอ่ะแล้วก็มีปืนใหญ่ที่ชอบมากันทีสามตัวสามตัวจำชื่อไม่ได้ว่ะทุกคนใครจำชื่อได้บอกบอกผมหน่อยนะเออคอมเมนต์บอกหน่อยนะลืมชื่อนะครับผมแล้วก็มีสะพายแล่งนั่นเองนะครับผมบนหัวก็มีตากิโรโรนะครับส่วนตากิโรโรตัวนี้จะเป็นแบบสีส้มแบบดุเดือดนะครับเข้าโหมดต่อสู้แล้วก็เป็นขาหุ่นยนต์เหมือนกันนะครับผมเอามาเป็นกิโรโรนั่นเองกิโรโรตัวนี้ก็จะมีสามอย่างด้วยกันนะครับผมเป็นกิโรโรธรรมดานะหัวธรรมดานะครับผมไม่มีป้อมปืนนะแล้วก็ข้างหลังก็จะไม่มีอะไรนะเออแต่ใส่ปืนได้ใส่อะไรได้แหละน่าจะสวยเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันต่อกันไปมาได้ไงทุกคนอืมนะต่อมาเป็นเหมือนกับเออเหมือนแบบยิงอะไรว่ายิงพวก missile อะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะนะครับผมอืมยิงพวก missile ประมาณนั้นปะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมต่อมาก็จะเป็นมันเผาทุกคน <laughs> ใครที่ดูเนี่ยจะรู้ว่ากิโลโรเนี่ยชอบกินมันเผามากเอ้ยแต่รายละเอียดมันเผามามันเผาเป็นมันเผาเหล็กนะเว้ยทุกคนไม่ใช่มันเผาธรรมดานะดูดิเป็นมันเผาเหล็กนะครับผมอ๋อไอ้กิโลโรตัวนี้ศูนย์สามเคโลโรเป็นศูนย์สองอ่ะเดี๋ยวนะศูนย์หนึ่งเอาแล้วศูนย์สองไม่มีศูนย์สองมันกิมันทำมามะเนาะเออแล้วอะไรอะไรมันต้องอยู่ตรงไหนมั้งวะช่างมันเถอะ <laughs> ถือว่าแหวกแนวไปนะเพราะผมไม่รู้ซ้ายขวาจริงเพราะแม่งเหมือนแบบมันใส่ได้หมดอะซ้ายขวาคือมันใส่ด้วยกันได้หมดนะครับผมเพราะว่าลองเสียบดูรูอะไรมันก็เหมือนกันหมดนะอะไรให้ให้ลองมือของกิโลเอ่อทุยอะไรนะอะไรโลโลนะคูรูรุแล้วกันนี่ให้ลองเสียบแบบของคูรูรุนะครับผมนี่มันก็เสียบกันได้เห็นว่ามันก็เสียบกันได้แต่นี่มันคนละด้านนี่วะ <laughs> เออ แต่ว่ามันก็เสียบกันได้แหละทุกคนนะพูดง่ายๆว่ามันเสียบกันได้หมดนะครับผม คือมันแบบว่าของมันใส่ด้วยกันได้หมดเลยนะ เออ คือแบบแจ๋วๆนะทุกคน โอเค มา ต่อมาเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมนั่นก็คือนัตสึมินั่นเองทุกคนนัตสึมิตัวนี้แน่นอนครับโหนี่ ต้นฉบับต้นหอมอยู่ที่นี่ทุกคนต้นฉบับต้นหอมเคยเห็นว่าเออ เห็นพวกมิคุมิคุว่าเออนี่นี่นี่ดูนี่ต้นฉบับต้นฉบับนะครับผมเด้อครับถือต้นหอมนะครับ เอาไว้ฟาด เคโรโรนั่นเองนะครับผมเอ้ย นอนะครับ ก็เป็นรองเท้าธรรมดาเนาะตอนนี้เป็นรองเท้าใช้สู้นะครับผมที่จริงเอาขวานเคโรโรมาใส่ก็เท่นะนาซึมิตัวนี้นะ โอเค นี่เคโรโรนะครับ เอ้ย นาซึมิเคโรโรอะไรอ่ะ <laughs> แต่ว่าผมก็ยังมีไอพ่นอยู่นะครับ แค่จะไม่มีโบ แค่จะไม่มีโบไอพ่นอย่างกันอย่างนี้นะ เออ แล้วตรงเนี้ยเป็น lightsaber นะทุกคน เป็นดาบนะเว้ย เออ แต่จริงเขาน่าจะทำดาบมาด้วยนะมันเท่นะเว้ยทุกคน เออ นะครับผม อ๋อ ก็จะมีที่ใส่นู่นเทนี่เกงในสีขาว <laughs> รองเท้าก็เป็นรองเท้าธรรมดานะครับ นี่ก็คืออาวุธแบบอาวุธสุดยอดเลยนะ นี่คือโล่แล้วนี่คือนะ เออ สวยสวยสวยนะซึมิตัวนี้ก็ยังสวยอยู่นะครับผม ก็แต่ละตัวก็มันมีความสวยที่แตกต่างกันไปนะทุกคน ซึ่ง ทีนี้ก็ต้องดูสมดุลมันนะ เพราะบางตัวมันก็แบบตั้งไม่ค่อยอยู่เว้ยทุกคน แต่ว่า <laughs> ทุกตัวนี้น่ารักมากนะครับผมแล้วผมมีชุดที่สองแล้วผมจะ รีวิวให้ดูวันที่มีเวลาว่างแล้วกันนะครับ ก็ใครรับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากๆนะครับ ที่ดูจนจบแล้วก็สนับสนุนกันมาถึงตอนตอนนี้นะทุกคน ถึงแม้ว่าผมจะทำ YouTube แล้วไม่ได้ตังค์แต่ว่ามีทุกคนคอยอยู่ข้างๆนี่มัน มันรู้สึกดีเว้ยทุกคน เออ มัน มันสนุกนะ เวลามีคนคอมเมนต์คุยเล่นอะไรกันนะ ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้ แต่ว่าขอแบบคอมเมนต์สนุกสนุกอ่ะ ทุกคนเข้าใจว่า เออ คอมเมนต์คุยเล่นกันให้ผมรู้ว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้เข้าใจว่าไม่ ให้ผมรู้ว่าผมไม่ได้บ้า figure คนเดียวบนโลกใบนี้ โอเคป่ะ <laughs> โอเคนะครับ เราวันนี้ไม่มีอะไรจริงแล้ว bye บีมาตอนนี้ <laughs> ทุกคนมันก็ยังรู้สึกเจ็บคออยู่ดี <laughs> ทำไมวะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทุกคนนะ โอเค ไปจริงนะครับผม จะเก็บ insert เข้าออกไหม